สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะพี่โอ๊ตสวัสดีค่ะ นะคะวันนี้
เจอกันอีกแล้วนะครับ เราสองคนนะครับ อันนี้เป็นเทปที่
สี่
เทปที่สี่
เออเทปที่สี่เราแต่เรามากันสองคน
ยังคงบ้านนอกเหมือนเดิมเทปเรียกว่าเทปนะฮะวันนี้ครับเจอเราสองคนอีกแล้วนะครับ
<laughs>
มารีวิวรถด้วยกันนะ วันนี้
กับ อย่าลืมยังไม่ได้แนะนำตัวเลย
เอายัง ไม่แนะนำตัวเหรอ โอเค
อ้าว
ผมนะครับจ้าจ๋าคนดีคนเดิมนะฮะ
จ้าจ๋าโค้ชสลารี่เฮ้ย
ครับเอ้ยผมโอ๊ตเพชรยนต์นะฮะ
จ้าจ๋าเพชรยนต์ค่ะ
ครับวันนี้มาเจอเราสองคนใน EP ที่4เลียนแบบเขาหน่อย
เนี่ยแบบเป็นลูกรีวิว วันนี้เจอพี่โอ๊ตกับจ้าจ๋าก็จะมีการรีวิวรถเป็นคาราวานไหมวันนี้
<laughs> มา เป็น บอกเลยว่าวันนี้เราพามาเปิดกุรถกระบะ Vigo Champ
ใครไม่แชมป์แต่
นะ Vigo Champ
แชมป์เย
ตบมืออีกรอบหนึ่ง้ ตบมือกันทั้งวันนะฮะ
<laughs>
ใครที่หารถกระบะ Vigo Champ อยู่นะครับ รีบติดต่อเข้ามาได้เลยนะครับ เราสองคนตามเบอร์ด้านล่างนี้นะ
ยัง ดูรถก่อน
ไม่ให้เขาติดต่อมาก่อนไง ฝากช่องทางก่อน
โอเคเอา
ฝากช่องทางก่อนตามเบอร์ แล้วก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe ด้วยนะฮะประมาณนี้โอเค
ค่ะ ไปดู
เดี๋ยวไปดูกันเลยดีกว่า เอาเริ่มคันไหนก่อน
ก่อนไปดู ก็กดไลค์กดแชร์ก่อนนะคะวันนี้
ครับ
วันนี้นะคะพี่โอ๊ตกับจ้าจ๋าจะพามา คันแรกเลย
คันแรก
นะคะเป็นกุของเราที่แกะมา
นี่ กุแตก
กุแตกวันนี้
นะฮะ
นะคะ
นี่
เป็นรถที่ขายดี มาก
ของประเทศไทยและก็ของทางร้าน
เพชรยนต์
ใช่ครับ เราเอาเข้ามาตอนนี้วีโก้เนี่ยตอนนี้เราดู4คัน จริงๆเราเอามาจอดเยอะกว่านี้แหละแต่จอดไม่พอ
ไม่มีพื้นที่ให้จอด
ไม่มีพื้นที่เรามีอีกเยอะนะฮะแต่4คันนี้ก็เป็นรถที่เราคัดเกรดมาแล้วว่าเป็นเกรด
ค่ะ ค่ะ อย่างดี A
A A บวก
บวกบวกบวกนะคะ
นะฮะคันแรกนี้นะครับจ๊ะจ๋า
ค่ะพี่โอ๊ต
คันนี้จะเป็นตัว Hilux Vigo Champ นะครับ 2.5 E Smart Cab Prerunner ปี 13 นะ2.5 E คันนี้ปี 13 ไม่แค่130,000
ใช่ค่ะ หุยไม่น้อยนะพี่โอ๊ต
ถือว่าไม่เยอะนะครับ ปี 13 ไม่130,000นะครับ
ไม่ 130,000ผ่านมา10 ปีเฉลี่ยวิ่งปีละ 10,000 โลเท่านั้นใช่ไหมคะ
ให้คิดใหม่
10 ปีปี 130,000
10,000 โล ถูกต้อง
อ้าวนะคะ10 ถูกแล้วนะคะอันนี้คิดไวมาก
อันนี้คิดไว นั่นแหละปีละ10,000 กิโลเท่านั้นนะฮะราคา
ค่ะ
ดีด้วย
ดีมากพี่โอ๊ตเพราะว่าผ่อนเริ่มต้นแค่ 7,000 เท่านั้น
ผ่อนแค่ 7,000 นะครับ กระบะผ่อน 7,000 สำหรับคลิปนี้นะ เพราะว่าคันนี้ราคาอยู่ที่ 379,000 บาทนะฮะ
79,000 บาท
สีดำยกสูง
คันนี้ยกสูงได้ตัวแคปเกียร์
ครับ แมนนวล
แมนนวลนั่นไง
เป็นเกียร์ธรรมดานั่นเองนะ เป็นเกียร์กระปุกนะครับ
ใช่ค่ะ
แต่เก็บตังค์ไม่ได้นะครับ เกียร์กระปุกอันนี้
เก็บตังค์ได้
ไม่ถึงเกียร์
อ๋อ
ไม่น่าเล่น
<sighs> ฉันมานะ
มาดูการรายละเอียดดีกว่าคันนี้เป็นสีดำนะครับจ้าจ๋ารถคันนี้ปรับสภาพเรียบร้อย
พี่ ปรับสภาพคันนี้พร้อมตั้งขายแล้วเนาะ
ถูกต้อง
คันนี้เดิมยังไงพี่โอ๊ตเดี๋ยวพา FC นะคะของเราที่ดูเราวันนี้พาดูก่อนว่าคันนี้น่าสนใจยังไงที่ลูกค้าที่ดูอยู่เนี้ยตอนนี้อาจจะเป็น100คนที่ดูอยู่นี้ก็ได้
ครับ ครับ 100 คน
100คน100คนที่ดู on air อยู่ตอนนี้
อ๋อ on air กันตอนนี้เลยนะ first run ของเรานะฮะต้องบอกเลยว่ารถ
ค่ะ ค่ะ
ที่เข้ามาส่วนใหญ่เราจะเน้นรถสเปคเดิมโรงงานนะครับ
ใช่แล้ว
รถสเปคเดิมโรงงาน
ค่ะ
นะแต่คันนี้ก็เท่าที่มองนะครับโครงสร้างเนี่ยเดิมแหละนะครับไฟหน้านะครับโคมเดิมนะจ้าจ๋าเพราะว่ามันจะมีความหมองอยู่ในตัว
ใช่ ใช่ค่ะพี่โอ๊ต มองแล้วทีเนี้ยแต่ไม่เป็นไรเราขัดให้ได้เราขัดได้
แต่เราขัดให้ไอ้คำว่าความหมองเนี่ยที่มันมีคือมันโคมเดิมแน่นอน
ค่ะพี่โอ๊ต
มันผ่านการใช้
ใช่
นะถ้ามันใสเกินไปเนี่ยมันก็น่าคิด
เพราะว่าเปลี่ยนมาหรือเปล่า
มันอาจจะเปลี่ยนมาแต่ก็ต้องดูว่ามันเปลี่ยนมาเพราะอะไรบางทีโคมอาจจะพังหรืออะไรอย่างเงี้ยแล้วเปลี่ยนนะครับแต่เนี่ยรถเนี่ยคันนี้โคมเดิมกระจังเดิม
ต้องดู เดิมนะคะกระจังเดิมทั้งหมด
กันชนเดิมไฟตัดหมอกนี่เดิมแน่นอนเหลืองแบบนี้ นะครับตัวไฟ
เหลืองแน่นอนเหลืองแน่นอนเดิมแน่นอน
นะ เดิมแน่นอนเหลืองแน่นอนเดิมแน่นอนนะฮะฝากระโปรงนี่มีตัวฮูดดักอากาศด้วยสำหรับตัวโฉม
<laughs> คือ โฉมแชมป์
ของโฉมแชมป์เนี่ย
มันจะเป็น
เอกลักษณ์ของเขาจะมีจมูก
จมูกเขาเรียกว่ามันเรียกง่ายๆว่าตัว VN
นะครับ
Turbo
มันจะเวียนเทอร์โบมันจะมีจมูก
ค่ะ
นี่ตัวนี้เป็นโฉมเอกลักษณ์ของเขาเลย
ใช่รอนะ
หล่อครับไปเสริมจมูกมา
รอแล้วก็ที่สำคัญนะพี่โอ๊ตจะมีลูกค้าเฉพาะกลุ่มที่เขาอยากได้รถถูกผ่อนถูกๆแล้วก็ฟรีดาวน์
ครับ ครับ
นะคะคันนี้น่าสนใจเนาะ
ถูกต้อง
พี่โอ๊ตไปดูพาไปดูล้อตรงล้อแล้วก็ยางอ่ะพี่โอ๊ตคันนี้
คันนี้นะจ๊ะจ๋าจะได้เป็นล้อแม็กขอบ 16นะดิสเบรกหน้า
โอ้โห ดิสเบรกหน้า
อันนี้คือแม็กเดิมของเขา
แม็กอลอย standard โรงงาน
ถูกต้องสเปคเดิมเลยนะเป็นยางดันลอปคันนี้ที่ติดมาจะเป็นยางปีอะไรนะนี่
ปี 2018เลยพี่โอ๊ต
อ๋อเป็นยางปี18
พี่ดูดอกยางสิ นี่นะคะน้องตะกล้องแพนชัดๆเลย
ดอกยางหนาๆ
นะใช้ได้อีกกี่ปี
ก็จริงๆถ้ารถปี18เนี่ย
ไม่ใช่ยาง
อ๋อหมายถึงยางเนี่ยมันก็ใช้ได้อีกสักระยะหนึ่งแต่ถ้าเราจะแนะนำนะฮะก็อาจจะต้องเปลี่ยนแต่ไม่เป็นไรออกรถกับเรา ดูแลเรื่องยางให้
โอ้โห
ดูแลเรื่องยางให้ นะเดี๋ยวดูแลเรื่องยางให้
ดูเลยใช่ไหมอ่ะ
นะ
อย่างปัง
ลองดูรอบๆคันก่อนแล้วกัน นะครับ นะ สีบาง
โอ้โหเดิมมาก
สีบางนะฮะ
เดิม
นี่ดูด้านท้ายไฟท้ายอะไรต่างๆคันนี้บอกเลยสวย นะฮะสวยมากนะครับ
สวยนะคะเพราะว่ามันเดิมด้วยความที่เดิมทั้งคัน
ครับ
แล้วก็ความช้ำมันจะน้อย
ครับ
เนี่ยค่ะพี่โอ๊ตใช่ไหมคะ
ถูกต้องครับ
แล้วถ้าลูกค้าบอกว่าอยากได้ดอกเบี้ยพิเศษปี13ทำได้หรือเปล่า
ดอกเบี้ยพิเศษปี13เนี่ยต้องมาดูเครดิตกันนะ
โอ้เออใช่ต้องดูเครดิต
ต้อง
แล้วไปได้บางแบงค์เท่านั้น
บางแบงค์เท่านั้นนะแต่ปรึกษาได้นะครับต่อให้เป็นดอกเบี้ยปกติของเราก็ไม่ได้สูงอะไรมาก
แต่ ได้ ค่ะ
เพราะว่าเรทดอกเบี้ยที่เราได้เนี่ยคือเรียกได้ว่าไฟแนนซ์ให้แบบต่ำเตี้ยสุดๆแล้ว จริง
เป็นรถมือสองที่ได้เพียงไม่กี่ dealer
ๆใช่
ทั่วประเทศเนาะ
ถูกต้อง
ใครที่อยากได้ก็สนใจคันนี้แคปทะเบียนไว้ด้วย
นี่นี่นี่จำทะเบียนไว้แล้วแคปรูปทักโทร add ไลน์เข้ามาว่าสนใจคันนี้คันนี้นะฮะ
ได้อ่ะ
นี่ฝาท้ายเดิม
ว้าว
สะโพกเดิมน็อตเนิตเดิม
เดิมไม่มีรอยแกะเลยพี่โอ๊ต
ไม่มีชนฮะ
ไม่มี
ดูแนวได้เลย แนวกระบะท้าย
อืม
ฝาท้ายนะครับ ซีลเดินตรงแดวเลย
ตรงแดว
ครับก็คือออกมาจากโรงงานอะไม่มีชน
อ๋อแน่นอน แล้วก็ liner เนี่ยก็เป็น
ใช่ครับ
liner ของ standard ของโตโยต้าด้วย
ใช่ครับไอตัวกันกระแทกท้ายนี่คือออกมาจากโรงงานโตโยต้าเลย
ทนนะของแท้ โอ้โหแค่ liner อย่างเดียวก็แพงนะพี่ใช่ปะ
นะอันนี้ติดรถมา แพงแพงหลายหลายตังค์อยู่
อ่าเนาะอ่ะโอเค
นะฮะอ่ะ เดี๋ยว
ไปดูภายใน
ดูภายในนะอาจ๋า
ค่ะพี่โอ๊ตไป
ดูภายในดูเลขไมล์
แล้วก็ดูเลขไมล์ด้วยเนาะ
ครับ
อ่ะเนี่ยหนูชอบอย่างหนึ่งนะคะ พี่โอ๊ตดูสีภายในของเขาอะใหม่เกิน
นี่
ใหม่จริง เออ สภาพเนี่ยไม่ช้ำเลยรถเนี่ยดูกันชัดๆเนี่ย
ครับ ภายในสีเบจสีครีมนะฮะ
เออ ใครเอ็นเบาะเนี่ย
เอ็นเองเมื่อกี้
อ้าวเหรอโอเอ็นเองอ่ะเอ็นได้นะคะเบาะเอ็นได้ เออเอ็นนอนได้
จะได้เห็นผมด้วยได้ไม่บัง
เออ จะได้ไม่บัง เพราะว่าไม่ใช่พี่อิสลามเฮ้ยไม่ใช่อ่ะเดี๋ยวหนูให้ดูเข็มไมค์ก่อนมุกอะไรวะเนี่ย
<laughs> มุกอะไรวะเนี่ย ไม้130,000
ไม้แท้
ไม้แท้เลยนี่ไม้รถติดรถมาอย่างนี้เราก็ขายอย่างนี้เลย
ไมค์นี้ร้องเพลงได้ไหมพี่
นะครับ ไม่ได้ครับไม่ใช่ไมโครโฟน
คนละไมค์
นะฮะ
คนละไมค์นะคะ
นี่นะครับไม้130,000คอนโซลหน้าเดิมแต่คันนี้ได้จอ touch screen มา
อืม
นะจอ touch screen เกียร์ธรรมดาก็คือรายละเอียดคันนี้บอกเลยว่า เดิม รายละเอียดเดิมๆเลยนี่สำเนาเล่มรถมี
อ่ะ
นะฮะสำเนาเล่มรถมีเป็นรถบุคคลมานะครับปี13 120แรงม้านะสำหรับเครื่องยนต์ 2.5 คันนี้นะครับประวัติเล่มมีไม่สูญหาย
เลิศนะคะ
นะครับ
ความเดิมทั้งคันแล้วความใหม่พี่โอ๊ตโอ้โห พี่ดูสิขนาดเบาะทำไมไม่ช้ำเลย
อันนี้เราทำสปา
ทำสปาเสร็จเรียบร้อยเบาะใหม่มากอันนี้เป็นของ standard โรงงานใช่ไหมคะพี่โอ๊ต
ถูกต้อง ใช่เป็นเบาะสเปคเขาเลย
โอ้โหสวยสุดปัง
ใช่ครับ ประมาณนี้นะคันแรกสีดำผ่านไปราคา 379,000 บาทผ่อนก็อยู่ประมาณ 7,000
นิดๆอันนี้คือราคาตัวรถนะถ้าลูกค้าบอกว่าจัดแค่ราคาตัวรถเลยผ่อน
ประมาณนี้ ใช่
7,000 กว่าบาทแน่นอน
ใช่แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นก็ต้องมาดูรายละเอียดกันว่ามันจะประมาณไหน
นะคะคันนี้ ค่ะ
นะแต่เรทค่างวดจะอยู่ประมาณนี้ ไปแล้วคันแรกผ่านมาคันที่สอง
โอเค สำหรับใครที่ชอบแล้วก็มีให้เลือก3สี
ถูกต้อง
มีตัวเลือกให้เยอะอยู่นะ
ถูกต้องเรามีตัวเลือกให้เยอะนะครับแต่เราไม่ยอมเป็นตัวเลือกของใคร
แต่เราจะเป็นคนที่เลือก เธอ งอ
อะไรของ
<laughs>
เดี๋ยวฟิว
เอ้ยกลับมาก่อนกลับมาก่อน งอนแล้วอ่ะงอนจ้าจ๋าแล้ว
มา มาดูกันคันที่สองสีบรอนซ์เงิน
บอลเงิน
คันนี้เป็นสเปคอะไรจ๊ะจ๋า
โอ้ คันนี้นะคะเป็น Toyota Vigo Champ 2.5G ซึ่งมีแค่คันเดียวพี่โอ๊ต
อือฮึ
แล้วเป็นแค่คันเดียวแล้วปี 13 เหมือนกัน
อืม
แล้วไม่ไล่เลี่ยกันอีกด้วย
อือหือ
คันนี้ไม่แค่ 41,000 กิโลเมตรเท่านั้นเฉลี่ย
ไมล์ 140,000ก็พอกันหมื่นกว่าโล
พอกันห่างกันแค่
หลักเศษๆนะ
หลักเศษร้อยหลักร้อยต่อเดือนต่อปี
ใช่ ส่วนราคาคันนี้ก็ดีดมาอีกนิดนึง
เพราะว่า
คันนี้ราคาเพราะว่ามันเป็นตัว
มันเป็นตัว
2.5G
ใช่
เมื่อกี้มัน 2.5E นะฮะ
แล้วฟังก์ชันพี่โอ๊ตนี่เนี่ยในเมื่อเรามาจอดข้างกันพอดีเลยมีกูรูมา
ครับ
ลูกค้าชอบถามหลายคนว่า
ครับ
จ้าจ๋าฟังก์ชัน 2.5e กับ 2.5 ตัว G ต่างกันยังไงพี่โอ๊ตเดี๋ยววันนี้นะคะพี่โอ๊ตให้คำตอบเลย
เดี๋ยวพาไปดูข้างใน นะ
นะคะ
คือภายในมันจะมีความต่างกันอยู่แล้ว
ไปดูก่อนเนี่ยนี่ด้านนอกไงนี่ด้านนอก
นะครับ ด้านนอกอย่างที่เห็นเลยเดี๋ยวเราพาดูก่อน
ด้านนอกก่อน
นะฮะด้านนอกนะครับสิ่งที่ต่างเลยคือนี่
เขาเรียกว่ากระตุ่มหู
กระจก มันมองมุมอับสายตา
เขาเรียกว่ากระตุ้มหู
อะไรนะ
กระตุ้มหูกระตุ้มหูรถ
คืออะไรว่ากระตุ้มหู ใครเขาเรียกกัน
ไม่รู้ลูกค้าหนูโทษลูกค้าหนูชอบแบบพูดแซวอาจารย์มีกระตุ้มหู <laughs> อันนี้ตลกตลกนะลูกค้าหยอก
มันเรียกอย่างนี้กันจริงๆใช่ไหมเนี่ยกระตุ้มหูเนี่ยไอเราก็เรียกแต่กระจกมองมุมอับสายตา
<laughs> อ่ะกระตุ้มหูไงก็เหมือนมนุษย์ไง
เหมือนกันเนี่ยหูช้าง
อ่ะตัวนี้
นะเครื่องยนต์เดียวกัน นะครับต่างกันแค่ตัวรุ่นย่อยคือรุ่น
ค่ะ
G
ค่ะ
ภายนอกก็คือรายละเอียดก็จะเหมือนกันนะครับเป็นเครื่องยนต์
ค่ะ
VN Turbo เหมือนกันดีเซล
ค่ะ
ภายหน้าภายนอกนะครับเหมือนกันต่างที่สี
พี่โอ๊ตตัว G เนี่ยเป็นตัวท็อปสุดใช่ไหมถ้าเป็นของ
ใช่ตัว G จะเป็นตัวสูงสุดของเขา
ตัวท็อปสุด
ใช่ใช่
ของวีโก้ของรีโว
ใช่ซึ่งปกติถ้าไม่ใช่ตัวท็อปมันจะไม่ใช่ตัว จอ
จออะไร
มันไม่ได้เป็นจอทัช
อ๋อจอทัชไม่ใช่จอทัช
แต่ถ้าตัวท็อปมันจะเป็นตัวจอทัช
ต่อ <laughs> หนูไม่แย่งว่าวดอก
รีวิวทั้งวันแล้วเสียงแหบเสียงแหบแล้ว
จะหลับแล้ว เอาไหมมาดูภายในนะคะเนี่ยตัว
นะ
G ต่างกันยังไงพี่โอ๊ตเดี๋ยววันนี้
นี่ ดูเลย
คันนี้ยกให้พี่โอ๊ตรีวิวให้ FC ดู
นะครับ
ไปดูกันนะคะ
สิ่งที่ได้นะครับภายในนะสำหรับไอ้คันนี้จะเป็นเบาะหนังมานะฮะได้เป็นเบาะหนังมาแต่สีก็ยังเป็นสีโทนเดียวกันอยู่นะครับพวงมาลัยนะครับคันนี้จะพวงมาลัยหุ้มหนัง multifunction สีดำ นะฮะคันนี้เลขไมล์เท่าไหร่นะ 140,000 เดี๋ยวให้ดูเลขไมล์หน่อย
เดี๋ยวหนูสตาร์ทให้ดู มาดูทำไม ดูภายในคือกริบมากพี่โอ๊ต
นี่
รอเจ้าของลูกค้าหนูอ่ะจองจัด4เคสแล้วไม่เคยผ่านเลย
เฮ้ย รถรอนาย
รอนายเราเลือกเจ้าของเขาเลือกเจ้าของเขา
รถรอนาย รถเลือกเจ้าของนะฮะ
รถเขาเลือกเรา
นี่และอย่างที่บอกพวงมาลัย
ใช่
multifunction นะครับนี่จอแท้โรงงานเป็นแบบนี้
ของโรงงานเลย standard ใช่ไหมพี่โอ๊ต
ใช่นี่ ขึ้นโลโก้แบบนี้เลย
ก็คือสามารถมองกล้องถอย ผ่านหน้าจอนี้ได้เลยเพราะว่าตัว G เนี่ยมันจะมีกล้องถอยนะ
ครับ
ใช่แล้ว
นี่มีใส่ SD card ด้วยแต่ว่ายังคงเป็นเกียร์ธรรมดาเหมือนกันนะครับกับคันเมื่อสักครู่นะครับแล้วก็รายละเอียดอื่นก็เหมือนกัน
เหมือนหมด
ใช่เหมือนกันหมด
เดี๋ยวต่างกันอย่างหนึ่งนี่ไงเบาะ
ใช่เบาะหนัง
เบาะหนังที่มันต่างกัน
เป็นคันนี้ได้เป็นเบาะหนัง
ซึ่งตัว G เนี่ยมันจะเป็นเบาะหนังมาจากโรงงานเลยใช่ไหมพี่หนูเข้าใจถูกไหมหรือว่าบางคันแล้วแต่ลูกค้าที่ออกป้ายแดงมาเขาจะเลือก
บางทีเขาก็อาจจะเลือกเบาะของเขา
อ๋อแต่ส่วนมาก standard เลยมันก็จะเป็นหนัง
แต่ตัวท็อปจริงๆมันจะเป็นเบาะหนัง
ใช่ไหม
แต่ตัวข้างหลังเนี่ย บางทีลูกค้าก็จะไปเปลี่ยนก็แล้วแต่ เพราะเดิมๆมามันจะ
อ๋อจะ เป็น
ไม่ได้บอกอย่างนี้
ผ้า
<coughs> อืม
ก็มาหยี
ใช่
แต่ว่าไปติดเพิ่มมา
มันเป็นแค่ตรงมาแล้วมันก็ติดเพิ่มได้
แต่ก็เป็นข้อดีนะพี่ที่ติดเพิ่มมา เพราะว่ามันหนึ่งมันรักษาทำความสะอาดง่าย
ใช่ฮะ
นะ โหได้พรมสีชมพูพรมกระดุมหวานเจี๊ยบ
ใช่ หวานเจี๊ยบ
หวานเจี๊ยบ อ่ะดูแล้วอ่ะอันนี้
เดี๋ยวเราไปดูด้านท้ายหน่อยสิ
อ่ะไปดูด้านท้ายแป๊บนึง
ดูด้านท้ายนิดนึง นะครับกระจกคันนี้ก็เป็น part เดิมนะเท่าที่มองด้วยสายตานะฮะ มีกล้องมองหลัง
อ่ะ
รุ่น G นะครับ นี่กล้องไฟท้ายเดิม
เนี่ย โลโก้ตัว G
ใช่ฮะ
นะคะ ก็ทะเบียนนี้ตัว G นะ แคปไว้ด้วยพี่โอ๊ตจะเป็นลม <laughs> แดดร้อน
แดดร้อนร้อนจริง
อุ้ยร้อนจริงๆนะคะ 40 องศาวันนี้
ร้อนจริง จะละลายเกรียมหมดแล้วเนี่ย
กันแดดเอาไม่อยู่เอารถไปนั่งแอร์เย็นดีกว่าเนาะ
ถูกต้องนะครับ
ก็จะใกล้หน้าฝนแล้วปีหน้าโอ้ไม่ใช่ปีหน้า
ใช่ ปีนี้
เดือนหน้า
เออ
ไม่ต่างกันเลยวันนี้ทำคลิปทั้งวันเลยเพราะว่าอะไรยอดไม่มี
อือฮึ ใช่ต้องดีดต้องดีดต้องดีด
อีกแล้ว ดีดจนแบบว่าจนจะหมดฤทธิ์แล้วตอนเนี้ย
นะ
ดีดจนดอยตอนเนี้ยดีดจนดอยแล้ว
นะอันนี้เราก็ปรับ
อ่ะห้องเครื่องเหรออ่ะได้เดี๋ยวพี่โอ๊ตดูห้องเครื่อง
สภาพมาให้แล้ว ปรับสภาพให้เรียบร้อย
อ่ะ
นี่ ละเอียดห้องเครื่องโครงสร้างด้านหน้าเดิมแผ่นเพจมี
โอ้โห เดิมมากเครื่องยนต์เดิมๆกริบๆสะอาดสะอ้านไม่มีรอยเยิ้มจากน้ำมันเครื่องรอยเม็ดอาร์ครอยซีลทางมะพร้าวน็อตแก้มซ้ายแก้มขวาไม่มีรอยแกะ บ่มีห้อยซุน
ฮะ
บ่มีห้อยซุนหมายถึงว่าไม่มีรอยขยับ ไม่ติง
โอ้ย
มีพี่คนหนึ่งหนูไปติดตามช่องเขาบอกว่าโอ๊ยน็อตไม่ติงเลยโอ้หนูชอบพี่เขารีวิวมากเลย
มันแปลว่าอะไรอ่ะ
ไม่ติงหมายถึงว่าไม่ขยับไม่ขยับเขยื้อนนะคะภาษาอีสานเขาบอกมา
ถึงหน้าผมจะดูอีสานแต่ผมฟังไม่รู้เรื่อง
แหมหน้าภูทรแต่ฟังภาษาอีสานบอกหูเรื่องว่าซานเนี่ย
จริงฟั
FC หนูเนี่ยคนอีสานหลายเดี๋ยวนี้
งไม่รู้เรื่องจริง ฟังไม่รู้เรื่องจริง
หูแหน นะคะ FC คนไหนอยู่ภาคอีสานโทรมาหาข่อยเด้อนะคะ
ใช่
บอกว่าเบิ่งคลิปจ้าจ๋ากับพี่โอ๊ต โคตรสลาลีนะคะ
นี่ โคสลารี่
โคตรสลาลีแปลว่าอะไรพี่โอ๊ต
ก็คือเงินเดือนเข้าบัญชีอ่ะโคสลารี่จากบริษัท เงินเข้าบัญชีอ่ะ
แล้วฉายาเนี้ยใครตั้งให้หนูชอบมาก
ไม่รู้มาจากไหนไม่รู้ มายังไงก็ไม่รู้
คนดูอย่าเพิ่งหลับกันนะคะตอนนี้แต่พี่โอ๊ตกับจ้าจ๋าจะหลับก่อน
อ่ะผ่านไปคันเมื่อกี้ 440,000
คันนี้4 ประตู
มาคันนี้สีขาว
เว้ย
มาคันนี้เป็นสีขาว4ประตู
ปี
ปี13
เหมือนกัน
เป็นตัว 2.5E
VN เหมือนกัน
ใช่ครับ
แต่ว่าทำไมแบบว่าล่ะ
เกียร์ธรรมดา
พี่หนูขยับมาหน่อยนึงได้4 ประตูเลยนะพี่โอ๊ต
ครับ แค่เพิ่มอีก 9,000 จากคันนี้มาได้4ประตูคันนี้เป็นสีขาว
แล้วก็
ไม่130,000
เท่ากันเลยไล่เลี่ยกันหมดเลย
ใช่ครับหมายถือว่าไม่เยอะนะรถล็อตนี้นะครับ 2.5E นะครับตัวนี้รายละเอียดภายนอกเหมือนกันเลยสีขาวแต่คันนี้พิเศษตรงที่ว่าได้ล้อแม็กมา
โอ้ว้าว
ล้อแม็กคันนี้สเปคล้อแม็กเป็นไงนะ
ตัวนี้เขาเรียกว่าแม็กขอบ18นะพี่โอ๊ตที่หนูดู
คันนี้แม็กขอบ18นะครับ ได้แม็กขอบ18แต่ยางเดี๋ยวขอดูยางนิดนึงก่อน ยางก็ปี18เหมือนแม็ก ดิสเบรกหน้า
ดิสเบรกหน้า
ใช่ครับ
เลข4 ประตูราคา 449,000 บาท
49,000 บาท นะครับ
นะไม่เท่ากัน130,000
ใช่
ก็ฟรีดาวเหมือนกันเอาไปเลยฟรีดาวฟรีดาว
นะ ใช่ใช่เป็นรถที่ฟรีดาวเหมือนกันภายในคันนี้ เป็นตัว E แต่ได้เบาะหนังก็คือไปทำเบาะมา
โอ้โห อย่างคุ้มอย่างปังพี่โอ๊ตคันนี้
นะครับ นี่ได้เป็นเบาะ
โอ้โห ใหม่มาก
เป็นเบาะลายวีโก้เลยนะ
อ๋อเป็นบ่อลายวีโก้เลยโอ้โห
ใช่ครับ นี่
โอ้โหรถ Toyota Vigo Champ ปี 2013 ใช้งานผ่านมา 10 ปี
ครับ
แต่สภาพภายในกริบมาก
ใช
นี่เหร่อที่เขาเรียกว่ารถเกรด
นะฮะ
A
ถูกต้อง
ถูกต้องโอ้โหสุดยอดสุดปัง
นี่ อย่างที่บอกถ้ารุ่น E กับรุ่น G นี่ไงจอแบบเนี้ย มันเป็นจอพาร์ทแบบนี้มา
แต่ตัวนี้มันเป็นตัว VN อ่ะไม่นะคะเนี่ยเลย130,000มา130,000เป็น169 กิโลเมตรไม่แท้แน่นอนนะคะไม่กอไม่เนาะ
ครับ ใช่
ไม่กอหรอกถ้ากอมาเดี๋ยวโดนฟ้องร้องลูกค้าด่ายับเลย
ถูกต้อง นะครับ
นะคะ เดิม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 ทั้งคัน เนี่ยตัวเอ้ยอู้ทะเบียนสวยจังเลย6064 6064
6064
นี่ไลเนอร์
6 6ขยับใช่ไหมศูนย์เมื่อกี้
ฮะ 6ขยับ
60
60
ใช่ไหม
69
นี่ท้ายเดิมหมายถึงว่าก็คือมันไม่มีชนมา เม็ดองเม็ดอาร์ก็เดิม นะฮะ
เดิมหมด
อยากย้ายเต็มเลย
<laughs> รถเจาะฝุ่นมันฝุ่นแล้วก็
จอดไว้แล้วก็ไอ้ดอกหญ้ามันลง
ต้นนุ่นอยู่ใกล้ๆอ่ะลมพัดมามันก็เลยปลิวมาเดี๋ยวทำความสะอาดสปาให้อีกรอบนึงไม่ต้องกลัว
ครับ ใช่ครับไม่ต้องกลัวนะครับ
ก่อนออกได้รถกริบนะคะแน่นอนนะภาษีพรบน้ำมันเครื่องพี่โอ๊ตถ่ายให้หมดเลย
พี่ไม่ได้ถ่ายพี่มีช่างเขาถ่ายให้พี่ไม่ได้คนถ่าย
อ๋อเหรอ
แต่พี่บอกให้เขาถ่าย
<laughs> พี่มีหน้าที่ขายอย่างเดียวใช่ไหม
พี่มีหน้าที่ขาย
เออ อ่ะชมกันเล่นๆเลยนะคะถ้าชอบก็แคปทะเบียนไว้
นี่ สำเนารถมี
ดูสำเนากัน นะคะ
ตีตาเป็นของเพชรยนต์ด้วย
โหแสดงว่าโอนไปเป็นเพชรยนต์เรียบร้อย เพราะว่า ก็คันนี้ที่หนูจำไม่ผิดก็คือเมื่อก่อนเป็นทะเบียนต่างจังหวัด
ครับ
ถ้าต่างจังหวัดเสร็จปุ๊บก็จะ
โอนเข้ากรุงเทพ
โอนเข้ากรุงเทพนะคะอย่าเพิ่งหลับนะคะ FC แล้วก็ตาเก้า
คือถ้ารถอยู่จังหวัดไหนก็จะรับเข้าจังหวัดนั้น
โอเคนะคะอ่ะถึงขั้นสุดท้ายแล้ว พี่โอ๊ตหมดกำลังเดี๋ยวพาไปถอนแรงนี้
คอแห้ง
พอแห้งเดี๋ยวพาไปถอนแรงนี้
มีน้ำไหม
ฮะหิว
อ่ะมาเมื่อกี้ราคาอะไหรนะ
449,000 บาท
449,000 บาท
แต่คันนี้
435,000 บาทสำหรับ 2.5e ปี 13 ไมล์ 160,000
แต่สภาพไปดูกัน
สภาพกิฟเหมือนกันเป็นสีบอลเงิน
คือทำไมราคาแตกต่างกันนะคะพี่โอ๊ต
มันก็คืออยู่กับเลขไมล์ จริงราคารถที่มันต่างกันมันอยู่กับรุ่นเลขไมล์ปี
ไม่ สภาพ
สภาพ
ไม่แล้วแต่ถ้าว่าคันแรกก็ปี13เหมือนกันไม่130,000แต่ทำไมมันถูกกว่าคันนี้
ก็อย่างที่บอกไงตัวนั้นเป็นตัว cab
อันนี้ก็แคป
อันนี้ก็ cab เออนี่มัน cab กันนี่หว่านี่มันสี่ประตู
ใช่
มันมีอีกประเด็นหนึ่ง
เออ นี่แหละที่จะบอก
ที่ราคาไม่เท่ากันก็คือราคาซื้อ
รับเข้า
รับเข้า
อ๋อ ราคามันสูงต้นทุน
ต้นทุน
ใช่
อยู่ที่ต้นทุนด้วย
แต่ทีนี้ลูกค้าถามว่ามันคันนั้นมันเท่าไหร่นะ379
379สีดำคันนั้นไมล์ 130,000
อ่า ไม่น้อยกว่า
ไมล์น้อยกว่า
ใช่
มันดูจากองค์ประกอบหลาย ๆอย่างใช่ครับ
หลายๆอย่าง
ดูอยู่ที่องค์ประกอบเลย
หนึ่งอาจจะภายนอกช้ำน้อยไม่ช้ำเลย
ราคาจะ
สภาพกริบเลย
ครับสภาพดีมาก รถคันนี้อาจจะมันไม่ได้ชน แต่อาจจะแบบมีเก็บงานมาหรืออะไรเงี้ย
อืม
ราคามันก็อาจจะหายไปหน่อยอะไรเงี้ย บางคันมารถสภาพเดิมสีเดิมมาราคาก็ดีดขึ้นมา
อ่า อ๋อ
ต่อให้ปีน้อยปีน้อยแต่สภาพดีราคามันก็ไปอาจจะไปเท่ากับไอ้รถที่มันปีใหม่กว่าปี2ปีอะไรเงี้ย
อื ม อ่า
รถมือสองมันจะเป็นอย่างนี้
อ๋อ อ๋อพี่โอ๊ตเข้าใจแล้ว อันเนี้ยลูกค้าเข้าใจแล้วนะคะ
แต่เพราะว่าเคยมีลูกค้าถาม
อ่า อืม
ว่าทำไมคันนี้ปีเก่ากว่าแต่ราคาเท่ากับ
ปีใหม่
ไอ้ปีใหม่ต่างกันอยู่ 2 ปี
อ่า
แต่สภาพก็คือไอ้นี่มันนิกมันกิ๊กกว่า
เออ
มันอยู่ที่สภาพอย่างที่บอกสภาพเลขไมล์มันต้องดูหลายองค์ประกอบ
เออ ใช่ อ่า
แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นอ่ะ ราคามัน
มันก็ไม่ต่างกันเยอะหรอก
จะมีแกปก็คือเขาเรียกว่าราคาเราก็อิงจากตลาดอยู่แล้วแหละเราไม่ได้นึกอืยากจะตั้งเราก็ตั้งอะไรเงี้ย
อ ม อืม
มันก็อยู่ที่สภาพตัวรถ
ค่ะ โอเค
มือสองอยู่ที่เราอยู่ที่ความชอบด้วย
ถูกชะตาทะเบียนอาจจะชอบ
นะ
ได้เด็ดๆนะคะ
รถมือสองแต่ละคันมันก็มีหนึ่งเดียวในโลกอ่ะ
อ่ะ เออ คันเดียวในโลก
แต่ละคันมันก็คันเดียวในโลกมันก็มาไม่เหมือนกัน
ใช่ รถมือสองนะคะ บอกเลยมีคันเดียวในโลกเพราะ
คันเดียวในโลกนะครับ
ถ้าป้ายแดงมันมีที่ไหนก็ได้
ผมบอกใช่แล้วผมบอกเลยรถมือสองอะถ้าถูกชะตาแล้วอะไม่ต้องคิดเยอะ
หลายคันเหมือนกัน อ่า ใช่เขาเลือก
เพราะว่าถ้าเรามัวลังเลปุ๊บมันไม่อยู่
ไปละ
เจอมาเยอะแล้ว
อ่า
มันจะเสียดายที่หลัง
อ่ะ <laughs> ลูกค้าหนูอดโอยหลายคนละ เออบอกให้จองไม่จอง
ใช่ ใช่
แค่ครึ่งนาที ก็เจอมาแล้ว
ใช่เจอแล้ว
ให้ไม่ใช่ครึ่งนาที5 นาที
เจอมาแล้วเจอมากับตัวเลย เซลมีเยอะ
โอ้ย40 คน
เคยจองขึ้นมาเอาพวกจองไปเมื่อ5 นาทีแล้ว
แล้วสรุปว่าวันนั้นใครได้
ก็เขาจองก่อนไง
แล้วลูกค้าเรายอมโยกวะ
เขาก็รอแต่ว่ารถไม่มีก็เลยต้องปล่อยไป
อ๋อ อ่ะ
นั่นแหละ
คันนี้ไปดูภายในพี่โอ๊ตที่ว่ามันแพงกว่าเพื่อนนะ พี่ไปดูภายในก่อน พี่ไปดูภายในคันก่อน
ภายในคันนี้นะครับ
เนี่ย เห็นไหม
เนี่ยดูไงกิฟปะ
เป็นไงล่ะ
กิฟไหม เนี่ย
ไม่ใช่ว่าสุ่มสี่สุ่มห้าจะแบบว่าโอ้ยมันแพงกว่าทำไม
มันอยู่ที่สภาพ
มันอยู่ที่สภาพ
อยู่ที่สภาพแต่เนี่ยเขาถอดนี้ออกเขาน่าจะไปปรับสภาพ
ไป
แต่ดูรายละเอียดตัวพวกคอนโซลเลยพวกนี้เดี๋ยวกิฟเลย
เออ จริงๆ งงมาก นี่คือคนใช้รถนะ ต่อให้ไมล์160,000นะ แสดงว่าเจ้าของเดิมมาดูแลรักษาดีมากเลยนะ คนที่รับไม้ต่อนะ
ใช่ครับ
บอกเลยว่ายังไงก็คุ้ม ยังไงก็ ไม่ผิดเป้า
ใช่ ใช่ครับ
นะพี่โอ๊ตเออกริบจริงๆพี่คอนโซลตรงกลางหนูลืมดูเลย
ใช่กิฟ
มันจะกริบกว่าทุกคัน
ใช่เนี่ยคันนี้สวยเลยดูเดี๋ยวจอเนี่ยกับจอเดิมโรงงานจะมาเป็นเงี้ย
เออ สวย อ๋อ
ไอตัว E คันนั้นมันเปลี่ยนจอมาใช่ไหม
อ๋อเป็นจอ Android
เออใช่เนี่ยจอมันเป็นงี้
เอ อนี่ไงถ้าอะไรที่มันเดิมจากโรงงานราคามันย่อมแข็งกว่าทุกคันอยู่แล้วโอเคอ๋อ
ถูกต้องถ้ามันไม่มีการเปลี่ยนหรืออะไรอย่างเงี้ย
เข้าใจแล้วเข้าใจแล้ว
สเปคเดิมมา
อืม
อย่างไอตัว G มันก็จะเป็นจอแต่ว่าเป็นจอโรงงานที่มันมีกล้อง
อ๋อโอเค
อันนี้มันไม่มีกล้อง
โอเคโอเค
อะไรประมาณนี้รายละเอียดเล็กๆน้อยๆมันก็ทำให้ราคามันดิฟกัน
ไป สวยกริบจริง เป็นอย่างนี้นี่เองที่มาที่ไป
แต่บอกไว้เลยว่ารถมือสองถ้าสภาพสวยมากราคาก็แข็งกัน
อ่า
<coughs> ก็ต้องเรียกว่าอะไร เรียกว่าอยู่ที่ความพึงพอใจ
อ่าใช่ใช่
ใช่ไหมอยู่ที่ความพึงพอใจเลยเพราะรถมันสภาพนางฟ้ามาอย่างเงี้ยราคาก็สูงไม่ธรรมดาเหมือนไปขอผู้หญิงอ่ะ
อืม อ่า เอ้ย
ผู้หญิงสเปคดีเลยคุณจะบอกว่าเฮ้ย
สวย
ทำไมสินสอดแพงจังโอ้โหเขาสเปคดี
ไหน สเปคดีงานดีพูดง่ายงานดีเออหวานเจี๊ยบ
สเปคงานดี งานดีโปรไฟล์เลิศก็ต้อง
นิดนึง
สินสอดสูงนิดหนึ่งเหมือนกันรถเหมือนกันเวลามาสู่ขอรถมือสอง
เออธรรมดา เปรียบเทียบหนูกับรถเลยตอนนี้ถ้าเป็นหนูราคาจะไม่ร่วงเลยเหรอพี่
ข้าวสาร2 ถังแม่บอก
ไก่น้อยอีก2 ตัว
หยอกหยอก
พี่โอใจรักกับหนูมากเลยอะโอเคแต่ว่าคันนี้กริบจริง
ใช่เนี่ย
เสียงประตูไม่มีตก ผ่อนคันนี้ผ่อนอยู่ที่ 8,000 นะคะฟรีดาว
เหมือนกันเหมือนกัน
8,000 เหมือนกันเรทค่าผ่อนต่างคันแค่500-600 นะคะ 500-600ดูข้างนี้แหละ
ใช่มันอยู่ประมาณนั้นแหละ นะครับ เนี่ยสีท้ายเดิม
สีท้ายเดิมเนี่ยไม่เดิมๆเนี่ย liner มันเดิมหมด
ตะเข็บเดิม
หนูจำได้ว่าคันนี้นะคะ
อันนี้สีสวย
ตั้งแต่มาตั้งนะพี่โอ๊ตหนูว่าที่เข้ามาจากลานประมูลก็คือล้างแล้วตั้งขายเลยอะที่ภายในกริบมากแล้วงงมากเจ้าของเดิมเขาใช้รถแบบถ้าคนรักรถจริงๆนะหนูเคยเจอลูกค้าแบบรักรถจริงๆนะพี่เขาจะเช็ดแบบว่ารถเขาเนี่ย
ใช่ไม่มาเลย ใช่
จะไม่ให้มีฝุ่นเกาะเลยนะคะคือคนรักรถเนี่ยเขาจะรักจริงเป็นชีวิตจิตใจเลยนะคะโดยเฉพาะคุณผู้ชายนะจริงๆคนที่ใช้รถเนี่ย
ใช่ ใช่
เลิศปัง
คุณผู้ชายเขาจะไม่ค่อยทำอะไรกับรถหรอก
แล้วคุณผู้หญิงเขาจะห่วงรถแต่ผู้หญิงนะมีอะไรเครื่องสำอางไหนจะ
เขาจะห่วงรถ
รองเท้า
เฮ้ย ลืมดูเลขไมล์
เอออ่ะดูเรื่องไหม
ให้ดูให้หน่อยให้ดูนิดนึง
เดี๋ยวไม่เชื่อเดี๋ยวไม่เชื่อ
ไมล์160,000
อ่ะ โอ้โหเครื่องยังนิ่งอยู่เลย อ่ะไม่แท้นะ
เราจะตากแอร์ไม่ใช่หรอกร้อน
อ๋อ
นี่ 160,000
พี่อ๋อหนู 160,000
164,818 กิโลเมตร
อ่ะนี่ใช้งานได้ปกตินะ
นะฮะ นะ
โอ้เนี่ยถ้าเป็น
ฮะ
standard มันจะเป็นอย่างนี้ หนูว่าที่ราคาตกเพราะว่าไปเปลี่ยนจอมาแน่เลยอะแค่นั้นก็ตกแล้วอะราคา
ใช่ ใช่ใช่ ใช่เพราะว่ามันเปลี่ยนมันไม่ได้ของเดิมอะไรเงี้ยบางที
เรื่องรถอะ ถ้าของเดิมมันแพงมันไม่ได้หาอะไรได้ง่ายๆทุกสิ่งทุกอย่างมันต้องเบิกศูนย์
ใช่ครับ
นะคะโอ้โห สวยจริงคันนี้ อ่ะแล้วแต่ความพึงพอใจอย่างที่พี่โอ๊ตบอกนะถ้าชอบคันนี้ก็แคปมา
ครับ
ประตูไม่ตกแน่นหนึบแต่รับประกัน4คันที่จอดรีวิวตรงนี้ไม่มีพลิกคว่ำไม่มีชนหนักไม่มีจมน้ำแน่นอน
ใช่ ครับผม
เพราะว่าคัดเกรดทุกคัน
ถูกต้องนะแล้วก็รถทุกคันก่อนที่เราจะขายแล้วเราปรับสภาพ
นะคะ ต้องปรับ
เราขายแล้วปรับสภาพ
ใช่ต้องปรับสภาพแล้ว
ใช่ครับ
คือลูกค้าได้ไปก็ไม่ต้องมาทำอะไรเพิ่มเติมแล้วพร้อมใช้งานเลย
ใช่มันก็จะมีหลายเหตุผลรถมือสองเรื่องสี อันนี้ก็ต้องพูดนิดนึงว่ารถมือสองก็ต้องดู
มีบ้าง
อาจจะต้องมีบ้าง เราก็อาจจะเก็บลงเก็บรอยที่เห็นบ่อยก็คือกันชนหน้าหลัง
พวกแค่ เนี่ยเยอะหน่อยเพราะว่าบางทีเลี้ยว
ใช่
แล้วหักหลบไม่พ้นเนี่ยส่วนมากจะเป็นตรงนี้
<laughs> เนี่ยแหละจะเป็นกันบ่อย
ตรงนี้แหละ เป็นบ่อยแต่ส่วนอื่นไม่มีหรอก
กันชนหน้าหลังนะฮะเป็นธรรมดาของรถมือสอง
ใช่แต่ไม่มีผลกระทบการขับขี่แน่นอนนะคะตรงนี้
ครับผม ถูกต้องนะฮะเราปรับสภาพให้ทุกอย่างเลย
ค่ะ พร้อมใช้งาน
นะฮะประมาณนี้โอเคอันนี้ก็ถือว่าครบถ้วนนะสำหรับ
โอเค
Vigo Champ ทั้ง 4 คัน เดี๋ยวเราสู่อีกทีนึง คันนี้2.5e นะครับปี 13 ราคา 379,000 บาท คันนี้นะครับ
คันนี้
2.5G ปี 13 นะครับ 440,000 บาทนะครับ
แล้วก็คันนี้
และคันนี้
ปี 13 เหมือนกันนะคะราคา 449,000 บาทเป็นตัว E
ครับ
แต่4ประตู
4ประตู
แต่คันนี้นะคะอีกคันนึงก็เหมือนที่บอกคันสุดท้ายเราเมื่อกี้ก็
คันท้าย
2.5e ปี 13 เหมือนกันราคา 435,000 บาทนะคะ
นะครับก็ฝากกันไว้ด้วยนะสนใจคันไหนชื่นชอบคันไหนก็ติดต่อเรา2คนเข้ามานะครับย้ำอีกครั้งนะครับช่องทางการติดต่อนะครับเบอร์ด้านล่าง3เบอร์ติดต่อเข้ามาได้เลยแล้วก็ฝากกดไลค์
ค่ะ request กดแชร์
กดแชร์กด Subscribe นะฮะ
กด Subscribe กดกระดิ่ง
กดมันเข้าไป
ก
นะครับติดตามไว้เพื่อจะได้ไม่พลาดการอัปเดต
ด ใช่ค่ะ
รถเข้าใหม่นะครับอันนี้มันมีผลจริงนะเพราะมีลูกค้าช่องส่วนตัวเหมือนกันช่องโอรสมือสอง
ว่า
นะช่องโอรสมือสองนะฮะของผม
ช่องจ๊ะจ๋าเพชรยนต์รถสวยนะคะโอ้ยจ๊ะจ๋ารถสวยเกรดเอ
<laughs> นะคือลูกค้าบอกเฮ้ยผมสนใจ Stealth แต่ลูกค้าไปเจอคลิปที่มันเป็น คลิปหลายเดือนแล้วแต่จริงๆมันมี
ค่ะ
Stealth เข้ามา3คันใหม่ไม่30,000 20,000 30,000อ่ะ3คันนั้นขายหมดแล้ว
ค่ะ แล้ว
บอกลูกค้ากด subscribe ไว้ดิเวลามันได้กดกระดิ่ง ลูกค้าบอกไม่ได้กด
น่ะ
บอกได้พี่ถ้าพี่กดไว้พี่จะเห็นไอ้3คันนี้ก่อนเลย
เสียดาย เสียดาย
ลูกค้าบอกว่าเสียดายมาไม่ทัน
มันหายากเพราะว่าคือ Stealth เนี่ยไม่ใช่ว่า dealer ไหนจะไปยกมาได้นะเพราะว่าตอนนี้ พูดถึง Stealth นะคือตอนนี้ป้ายแดงไม่มีผลิตเนาะ
มันเป็นรถไม่มีผลิตไปแล้วแหละแต่ไอ้คันที่เข้ามา3คันมันไม่
ค่ะ
27,000 กับ
โอ้โหเสียดาย
30,000นะ แป๊บเดียวมันไปหมดเลย3คันนั้นอ่ะ
ถ้าใครช้ารับรองที่นี่ไม่ทันแน่นอน
ไม่ทัน
ไม่ทันจริง
นะครับประมาณนี้ ต้องจอง
โอ้จองล็อกเขาเรียกว่า pre-order จอง pre-order ได้นะ
มันมีทั้งจอง pre-order ให้เราหารถ นะหรือว่าถ้าอยากจะเข้ามาดูรถก็มาจองได้
ได
เพราะว่าเดี๋ยวพอมาถึงหน้างานแล้วมันจะแบบเอ้าโดนจอง
้
มันมีหลากหลายเหตุผล
<laughs> เอ้ยรถเราเยอะเซลล์เราก็เยอะ
ใช่เราขายทั่วประเทศ
ใช่ค่ะ
นะครับ
โอเควัน
โอเควันนี้ก็ประมาณนี้นะครับก็ฝากไว้ด้วยนะครับก็เดี๋ยววันนี้เราสองคนก็
ขอ
ขอตัวลาไปก่อน
ตัวลาไปก่อน
ขอตัวเอาหัวไปด้วยนะครับ
กดแชร์ให้แหน่เด้อ
นะโอเคมีอะไรก็ติดต่อสอบถามเข้ามาได้ครับวันนี้เราสองคนขออนุญาตลาไปก่อนแล้วเจอกันคลิปหน้า
ไปก่อน
ครับผมสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ